คนเพิ่น เว้าเก่งเนาะค่ะเนาะกล้าแสดงออก ออก ออกหน้าจอ ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎ ว่าแต่ขยัน มันมีแต่หญ้าเขาก็ได้พี่น้องจ๋า หญ้าหลายหลายเขา ไอ้หญ้าเพิ่นเกี่ยวเขา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องทักทายกันยามมื้อแลง มีหยังหลายดอกค่ะทัก ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎเพิ่น โอเคเลยเพิ่นผ่านเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ เพิ่น โอเคเลยเพิ่นผ่านเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ เพิ่นกะ สิผ่านเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปลงไปเลยมือละคลิปสองคลิปก็ว่ากันไปเด้อค่ะเด้อ หม่องใดมันดีอยู่ค่าก็มี ขยันลงคลิป คลิปยาวคลิปสั้นพี่น้องสิบมือเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งเวลาไว้ ผู้ลางคนหกสิบมือเต็มๆนี่ได้ตั้งค่าโฆษณาโฆษณาเลยเด้พี่น้องจ๋า ผู้บ่เข้าบ้านแล้วมั้งเข้าเถียงแหละ มีแต่ ปลูกยูคาปลูกกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะรอบทุ่งนาก็ได้ ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎเพิ่น ปลูกประสาน หลายๆอย่าง เนาะค่ะเนาะ ความสำเร็จเฮามันต้องมีมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ไงน้ำแห้งแน่เลยเพิ่นเกี่ยวเขาน้ำแห้งแน่ละพี่น้องจ๋า โอ้ มีแต่ท่ายสวัสดีกันจ้า ค่ะขยันขยันเด้อพี่น้องจ๋า ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎใจ การทำงานเนาะค่ะเนาะก็คือทำงานอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลค่ะบ่มีหยังหลายทักทายกันจ้ะ ขอบคุณนะคะไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน บ่บ่ ประมาณ บ่เกิน หกไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน บ่บ่ ประมาณ บ่เกิน หก ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพิ่นก็เจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้องท่ายสวัสดีกันจ้า ค่ะ ขยันขยันเด้อพี่น้องจ๋าทงนา เบิ่ง เพิ่นเกี่ยวข้าวนะคะเนาะ ผู้เกี่ยวข้าวจะไปนั่งพักตรงไหนล่ะ ใจ การทำงานเนาะค่ะเนาะก็คือทำงานอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลค่ะบ่มีหยังหลายทักทายกันจ้ะ ขอบคุณนะคะ ยามมาแลงยามมาแลงอากาศดีดีแล้วค่ะเด้อ อากาศดีมากเลยตอนเย็นตอนเย็นพี่น้อง ยามมาแลงยามมาแลงอากาศดีดีแล้วค่ะเด้อ อากาศดีมากเลยตอนเย็นตอนเย็นพี่น้อง ขอให้ทุกคน มุ่งมั่นทำงาน ลงคลิปบ่อยๆสม่ำเสมอ เด้อค่ะเด้อ ห่วงเขาหน่อยๆเขาหน้าวานเนาะค่ะเนาะ เป็นวานเอา สวยงามจ้า บรรยากาศยามมะแลงทงให้คนเพิ่น เว้าเก่งเนาะค่ะเนาะกล้าแสดงออก ออก ออกหน้าจอ สำเร็จแน่นอนค่ะ เห็นเพื่อนๆหลายคนเพิ่นเฮ็ดที่หลังเพิ่น ปลูกประสาน หลายๆอย่าง ท่ายสวัสดีกันจ้า ค่ะ ขยันขยันเด้อพี่น้องจ๋าสิบมือเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งเวลาไว้ ผู้ลางคนหกสิบมือเต็มๆนี่ได้ตั้งค่าโฆษณาโฆษณาเลยเด้อพี่น้องจ๋า ผู้บ่อยๆเพิ่นก็สิ เห็นความตั้งเพิ่นกะ สิผ่านเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปลงไปเลยมือละคลิปสองคลิปก็ว่ากันไปเด้อค่ะเด้อ หม่องใดมันสิบ่อยๆเพิ่นก็สิ เห็นความตั้งบรรยากาศ พี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าขยัน ขยันทำงาน บ่อยๆเพิ่นก็สิ เห็นความตั้งเพิ่น ปลูกประสาน หลายๆอย่าง นี่ไงน้ำแห้งแน่เลยเพิ่นเกี่ยวเขาน้ำแห้งแน่ละพี่น้องจ๋า โอ้ มีแต่ ว่าแต่ขยัน มันมีแต่หญ้าเขาก็ได้พี่น้องจ๋า หญ้าหลายหลายเขา เพิ่น ปลูกประสาน หลายๆอย่าง เขาบ้านนะมั้งเขาเถียงแหละ มีแต่ ปลูกยูคาปลูกกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะรอบทุ่งนาก็ได้แห่งบรรยากาศ พี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าขยัน ขยันทำงาน สิบมือเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งเวลาไว้ ผู้ลางคนหกสิบมือเต็มๆนี่ได้ตั้งค่าโฆษณาโฆษณาเลยเด้พี่น้องจ๋า ผู้บาง ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎแห่งบรรยากาศ พี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าขยัน ขยันทำงาน ที่มาติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ พายา ขอให้ทุกคน มุ่งมั่นทำงาน ลงคลิปบ่อยๆสม่ำเสมอ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มา ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพิ่นก็เจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้องใจ การทำงานเนาะค่ะเนาะก็คือทำงานอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลค่ะบ่มีหยังหลายทักทายกันจ้ะ ขอบคุณนะคะใจ การทำงานเนาะค่ะเนาะก็คือทำงานอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลค่ะบ่มีหยังหลายทักทายกันจ้ะ ขอบคุณนะคะ สำเร็จแน่นอนค่ะ เห็นเพื่อนๆหลายคนเพิ่นเฮ็ดที่หลังตรงหน้า เบิ่ง เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ ผู้เกี่ยวข้าวจะไปนั่งพักตรงไหนล่ะ ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎ นี่น้ำแห้งแน่เลยเพิ่นเกี่ยวข้าวน้ำแห้งแน่ละพี่น้องจ๋า โอ้ มีแต่ไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน บ่บ่ ประมาณ บ่เกิน หกตรงหน้า เบิ่ง เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ ผู้เกี่ยวข้าวจะไปนั่งพักตรงไหนล่ะ ไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน บ่บ่ ประมาณ บ่เกิน หกห่วงเขาหน่อยๆเขาหน้าวานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นวานเอา สวยงามจ้า บรรยากาศยามมื้อแลงทุ่งไร่คนเพิ่น เว้าเก่งเนาะค่ะเนาะกล้าแสดงออก ออก ออกหน้าจอเพิ่นกะ สิผ่านเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปลงไปเลยมือละคลิปสองคลิปก็ว่ากันไปเด้อค่ะเด้อ หม่องใดมันสิ ลงคลิปบ่อยๆ บ่เฮ็ด ผิดกฎเข้าบ้านแล้วมั้งเข้าเถียงแหละ มีแต่ ปลูกยูคาปลูกกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะรอบทุ่งนาก็ได้สิบมื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งเวลาไว้ ผู้ลางคนหกสิบมื้อเต็มๆนี่ได้ตั้งค่าโฆษณาโฆษณาเลยเด้พี่น้องจ๋า ผู้บ่ ยามมาแลงยามมาแลงอากาศดีดีแล้วค่ะเด้อ อากาศดีมากเลยตอนเย็นตอนเย็นพี่น้องใจ การทำงานเนาะค่ะเนาะก็คือทำงานอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูแลค่ะบ่มี